มันมีข้อความไหนกรรโชกไม่มี
แล้วตกตกลงแล้ว
ก็เลยมาเปลี่ยนไงมาพลิก
ที่ ที่ที่ฟิล์มโดนโดนกล่าวหา
ไม่พลิกแล้ว
เออ
ราคาที่ได้บอกพูดให้เกิดความกลัว
อ่า
เพื่อจะได้ให้ทรัพย์สินมายี่สิบล้านใช่ไหม
ใช่
คราวนี้เปลี่ยนใหม่หลอกลวงเพื่อได้เงินมายี่สิบล้าน
อ่า
ก็ละเรื่องไหมหนังมันคนละม้วน
ใครใครกล่าวหาอันนี้อันเนี้ยคดีเนี้ยใครกล่าวหา
ที่เขากล่าวหาไงก็
อ่า
ดิไอคอนกล่าวหาว่าถูกพยายามฉ้อโกง
ซึ่งซึ่งอีกคนหนึ่งเขาก็ผู้หญิงที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วใช่ป่ะอันนั้นป่ะ
ไอ้เขาไม่ได้ส่วนคนนั้นไป
ไม่เกี่ยวกันเออ
คือเข้ามาผูกเอามาผูกใส่กันไง
เอามาผูกกัน
แล้วบอกว่าเออร่วมกันพยายามฉ้อโกงมันเข้าเรื่องมันไม่ได้เข้าองค์ประกอบความผิดเลย
โอเค อ่า
ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วบอกว่าพยายามกรรโชกใช่ไหม
ใช่ใช่
บอกไม่เห็นเกี่ยวเลย
ใช่
กรรโชกตรงไหน
ตอนนี้สรุปแล้วไปพบพนักงานสอบสวน
เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่เป็น พยายามฉ้อโกง
พยายามฉ้อโกง
ไม่ได้มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรไม่มี
มันมันเอาผิดได้ไหมเนี่ยพยายามฉ้อโกงพยายามฉ้อโกงเนี่ย
จะไปโกงตรงไหน นะ
พยายามมันมีอยู่ไม่
มันจะต้องหลอกลวงแสดงข้อความเป็นเท็จให้เขาหลงเชื่อส่งมอบทรัพย์สินให้
เออ อ่า เออ
แล้วก็เราได้ทรัพย์สินไปโดยทุจริตแล้วก็ทำแล้วไม่สำเร็จเขาเรียกพยายามฉ้อโกง
ครับอ่า
เมื่ออะไรตรงไหนเนี่ย
อ่า
ที่เขาเออไอ้เรื่องหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทตรงไหน
เมื่อกี้เมื่อกี้มีแหล่งข่าวบอกว่าไปรับ
หานี่ไง
ข้อหานี้
ใช่ครับ
เปลี่ยนข้อหาไง
ก็ต้องไปทำประวัติใหม่นะ
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ต้องนะไม่ต้องนะวันนี้วันนี้มือสะอาดนะ
รับทราบเฉยๆว่าพยายามฉ้อโกง
มามารับทราบข้อกล่าวหาพยายามฉ้อโกง
รับทราบข้อหาพยายามฉ้อโกง
แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย
ที่ที่มีคนเข้ามากล่าวหาไว้
ก็เคยกล่าวหาเขาที่แล้วไงขึ้นมา
มันมีหลายเคสนะ
ไม่เคสนี้แหละ
อ่า เคสนี้เคสเดียวนะ
มีเคสเดียวมีเคสเดียว
เคสนี้แหละเคส
อ่าแล้วที่ที่นักจัดรายการดังกับคนนู้นน่ะ
เคสคลิปเสียงเนี่ย ไม่ไหนกันเลย
ที่ที่ คุณไปเอ่ยชื่ออะไรกันตอนนู้นน่ะเขาเอ่ยชื่อคุณอะไรกันเนี่ย
เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ในคดีไอ้ในคดีเขาบอกเขาบอกว่าเป็นคดีเขามาแจ้งความว่าหมิ่นประมาทแล้ว
ไอ้นั่นไม่เกี่ยวนะ เอออ๋อมีประมาท
ไม่ได้หมิ่นประมาทตรงไหนกันเรื่องเดิมอีก
เอ่ออ่าเอาเรื่องเดิมอีก
เรื่องเดิมไม่มีอะไร
ก็เนี่ยมันนัวกันไปนัวกันมาอยู่เนี่ย
ลงไปดูแต่ไม่มีอะไรเลยเหมือนเดิม
โอเค ได้
ครับ
เรียบร้อยครับผม
เขา